เอาละค่ะ จบกระบวนการนะคะ สำหรับการออกกำลังกายนะคะ เมื่อกี้ก็ ตอนต้นนะคะ ทานโบต้าพีไป2เม็ดแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันแรกที่กลับมาทานใหม่นะคะ บอกเลยว่า ดูเหงื่อสิคะ อย่างกับก๊อกน้ำเลย เหนื่อยจริงๆนะคะก็ ฝากไว้นะคะกับการออกกำลังกายนะคะสุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะคะแล้วก็สัดส่วนเราจะกระชับไปด้วยกันค่ะ